SU-76 คือปืนใหญ่อัตราจรของสหภาพโซเวียตในสงครามโลกครั้งที่ สอง ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนทหารราบโดยเฉพาะ มันใช้แชสซีของรถถังเบา T-70 ติดปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร จุดเด่นคือเบา ผลิตง่าย ซ่อมง่าย และราคาถูก เหมาะกับการยิงสนับสนุน ทำลายปืนกล บังเกอร์ และรถหุ้มเกราะเบา แม้เกราะจะบาง และห้องยิงเปิดโล่งด้านบน แต่ SU-76 ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายมาก จนกลายเป็นหนึ่งในปืนใหญ่อัตราจรที่ผลิตมากที่สุดของโซเวียต SU-76 หลักๆ มี สอง รุ่นสำคัญ SU-76 รุ่นแรก ใช้เครื่องยนต์คู่ มีปัญหาด้านความทนทาน ผลิตได้ไม่นานก็ถูกยกเลิก SU-76M รุ่นปรับปรุง ใช้เครื่องยนต์แบบใหม่ เชื่อถือได้กว่า และเป็นรุ่นที่ถูกใช้งานจริงจำนวนมากในแนวหน้า SU-76 อาจไม่ใช่อาวุธที่โหดที่สุด แต่คืออาวุธที่อยู่ถูกที่ ถูกเวลา และช่วยทหารราบโซเวียตฝ่าศึกไปจนถึงชัยชนะ